เราเห็นชัดนะว่าอย่างเช่นที่เราบอกว่ามีการตั้งข้อหา เอาฉุกเฉินโควิดเนี่ยไปตั้งข้อหาการชุมนุม ต่อต้านประยุทธ์เช่นที่นนทบุรี ซึ่งในขณะเดียวกันกับที่บอกว่าไอ้พวกที่ไปรอรับประยุทธ์หรือพวกที่ไปสอพลอประยุทธ์อะไรต่างๆเนี่ยยืนกันแน่นขนาดเต็มไปหมดทุกจังหวัดที่เราเห็นใช่ไหม แต่เอาฉุกเฉินโควิดมาใช้กับคนที่เนี่ยไปไล่ประยุทธ์ไปประเพิดประยุทธ์อะไรต่างๆเนี่ย แล้วอ้างว่า เป็นการ อะไรนะฮะ ตำรวจสั่งให้สลายการชุมนุมแล้วสั่งให้ยุติชุมนุมแล้วขัดขืนคำสั่ง ใช่ไหม แล้วก็อ้างว่าอันนี้เป็นงานแบบคล้ายๆกับว่าอะไรนะเป็นกบฏอะทำนองแบบว่า คือแค่ไล่ประยุทธ์เนี่ยนะ บอกว่าเป็นแบบยุยงปลุกปั่นอะไรแบบนี้คือทำนองว่าทำให้มันแบบ ก่อให้เกิดความไม่สงบมีความมุ่งหมายมุ่งประทุษร้ายอะไรต่างๆเนี่ย คือการยัดข้อหาพวกนี้มันมาได้ยังไงทั้งที่สิทธิในการชุมนุมมันเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ
ที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีช่วงไหนของประเทศไทยที่มีคนถูกดำเนินคดีทางการเมืองมากขนาดนี้มาก่อน เพราะว่ามันมี ข้อกำหนดแล้วก็ตัวประกาศเนี่ยที่กว้างขวางแล้วก็ตีความเอามาใช้กับการชุมนุมได้ตลอดนะครับเราก็เห็นว่า ข้อจำกัดที่ห้ามชุมนุมเนี่ยมันกว้างขวางจนเกินไป แล้วก็จำกัดสิทธิเสรีภาพจนเกินไป เราก็มาฟ้องต่อศาลแพ่งเพื่อขอให้เพิกถอนคำว่าเพิกถอนหมายความว่าให้ศาลสั่งว่าข้อกำหนดและประกาศเหล่านี้เนี่ยไม่มีอยู่เลย ไม่เคยมีตั้งแต่ต้นมีผลย้อนหลังไป ถ้าหากว่าศาลเห็นด้วยกับเรานะครับ ก็จะทำให้คดีความเป็นพันของคนเป็นพันๆคนเนี่ย มีผลต้องยกเลิกไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าการชุมนุมนั้นมันถูกหรือมันผิดอย่างไรก็ไปว่าตามกฎหมายปกตินะครับซึ่งมีกฎหมายปกติหลายอย่างทั้งพรบการชุมนุมสาธารณะทั้งประมวลกฎหมายอาญาที่ควบคุมดูแลการชุมนุมได้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้ข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉินเพิ่มมาแบบนี้ครับ
พระราชกำหนดฉุกเฉิน และให้พระราชกำหนดฉุกเฉินเนี่ยมีอำนาจในการระงับ สิทธิในการชุมนุมมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ยังไม่มีใคร ติดโควิดจากการชุมนุม นะครับยังไม่มีสาธารณสุขหรืองานวิจัยหรือหลักฐานใดๆที่บอกว่าคนติดโควิดจากการชุมนุม และนอกจากเรื่องของการชุมนุมเรายังไม่เห็นการใช้ประกาศเนี้ยนะครับประกาศฉบับที่15ข้อ3เนี่ยในการควบคุมให้เกิด การไม่ระบาดของโรคอย่างจริงจังสักทีนอกจากใช้กับการชุมนุม เป็นสิทธิปกติมากๆในระบอบประชาธิปไตยมันเป็นสิทธิพื้นฐานที่ได้รับการรับรองตามรัฐธรรมนูญดังนั้นการที่ประกาศฉบับนี้ นะครับได้ ทำให้เราหมดสิทธิ์ในการชุมนุมไปเนี่ยจึงเป็นการละเมิดต่อประชาชน แม้ว่าจะมีการชุมนุมหรือไม่แต่การละเมิดนั้นเกิดขึ้นแล้วนะครับและตราบใดที่ยังมีอยู่มันก็ยังละเมิดประชาชนอยู่ทุกวินาที นะครับณถึงเวลานี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ไม่มีการชุมนุมที่ใดในประเทศเลยในเวลานี้การละเมิดก็ยังมีอยู่เพราะตัวกฎหมายข้อนี้มันมีอยู่นะครับเราจึงต้องขอให้เพิกถอน นะครับประกาศฉบับที่15ข้อ3เนี่ยนะครับเพื่อให้สิทธิในการชุมนุมอันเป็นสิทธิของประชาชน กลับคืนมาครับ
ครับ
ครับนะฮะนี่
คือ เราเห็นชัดนะว่าอย่างเช่นที่เราบอกว่า มีการตั้งข้อหา เอาฉุกเฉินโควิดเนี่ยไปตั้งข้อหาการชุมนุม ต่อต้านประยุทธ์เช่นที่นนทบุรี ซึ่งในขณะเดียวกันกับที่บอกว่าไอ้พวกที่ไปรอรับประยุทธ์หรือพวกที่ไปสอพลอประยุทธ์อะไรต่างๆเนี่ยยืนกันแน่นขนาดเต็มไปหมดทุกจังหวัดที่เราเห็นใช่ไหม แต่เอาฉุกเฉินโควิดมาใช้กับคนที่เนี่ยไปไล่ประยุทธ์ไปประเพิดประยุทธ์อะไรต่างๆเนี่ย แล้วอ้างว่า เป็นการ อะไรนะฮะ ตำรวจสั่งให้สลายการชุมนุมแล้วมาสั่งให้ยุติชุมนุมแล้วขัดขืนคำสั่ง ใช่ แล้วก็อ้างว่าอันนี้เป็นงานแบบคล้ายๆกับว่าอะไรนะเป็นกบฏอะทำนองแบบว่า คือแค่ไล่ประยุทธ์เนี่ยนะ บอกว่าเป็นแบบยุยงปลุกปั่นอะไรแบบนี้คือทำนองว่าทำให้มันแบบ ก่อให้เกิดความไม่สงบมีความมุ่งหมายมุ่งประทุษร้ายอะไรต่างๆเนี่ย คือการยัดข้อหาพวกนี้มันมาได้ยังไงทั้งที่สิทธิในการชุมนุมมันเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ
ทำ ครับ
คุณ มีประเด็นเดียวเท่านั้นที่คุณจะอ้างเรื่องฉุกเฉินโควิดก็คือ คุณบอกว่าคุณต้องมีสิทธิ์เข้าไปจัดการว่าขอเข้าไปจัดการคุณอย่ายืนแน่นแน่นขอขยับขยับนะครับอะไรเงี้ยใส่หน้ากากนะครับแค่นั้นแหละ
พี่ถึกก็เลยนำพยายามเปรียบเทียบ
ไม่ใช่เลยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมา
กลุ่มที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์กับกลุ่มที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์
ตำรวจเนี่ยมาใช้ความรุนแรงและความโหดเหี้ยมมากๆเลยกับการที่ แล้วก็ใช้กฎหมายอย่างบิดเบือนในการยัดข้อหาโดยอาศัยฉุกเฉินโควิด
ครับ
ซึ่งมันเป็นเรื่องโรคระบาดมันไม่ใช่เรื่องการเมือง ฉุกเฉินโควิดมันมีเพื่อเรื่องโรคระบาด
ครับใช่ใช่
คือที่ยิ่งชีพกับครูใหญ่คุณอรรถพลเนี่ยไปเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องคำสั่งห้ามการชุมนุมที่พ่วงมากับพรกฉุกเฉินคือใช้อำนาจพรกฉุกเฉิน ประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่ อย่างที่พี่ถึก เล่าไปแต่ไม่ได้แปลว่าไม่ได้หมายความว่าชนะคดีนี้
พูดไป
แล้วเด็กๆไม่โดนหรือพันคนที่เป็นคดีจะไม่โดนคดีนะ
ที่ถูกจับอ่ะ อืม
เขาโดนข้อหาอื่นอยู่ดี 112เท่าไหร่ใช่ไหมคือเรื่องแบบนี้มันมากกว่าเรื่องการชุมนุมแต่แน่นอนฮะเรื่องแบบนี้มันต้อง
อืม
สู้กันให้ชัดว่าสิทธิ ห้ามชุมนุมเนี่ยมันกระทำไม่ได้ฮะยกเว้นคุณจะมีแบบนู่นนะสงครามกลางเมืองอัยการศึกอะไรก็ว่ากันไปเป็นภัยความมั่นคงแต่กรณีแบบนี้เนี่ยมันไม่ควรจะมีคำสั่งห้ามการชุมนุมเนี่ยสู้เพื่อหมุดหมาย
อืม
ไม่ได้สู้เพื่อให้ได้ผลว่าคนเหล่านี้จะไม่ได้ติดคุกนะฮะ
ครับอย่างที่คุณยิ่งชีพบอกว่าถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกแต่ว่ากฎหมายตัวนี้เนี่ยมันดูแล้วมันไม่มีความชอบธรรมเนี่ยนะฮะ